moomall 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 คืออะไรยังไงที่ไหนเมื่อไหร่ตาใบกันไกลอะไรก็ว่าผมโค้ชกวินนะฮะกวินพัฒน์พัชรชัยวัฒน์นะครับคลิปนี้ผมจะพูดถึง moomall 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 คืออะไรยังไงที่ไหนเมื่อไหร่ตาใบกันไกลอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยกำลัง search หาคำว่า moomall moomall กันนะฮะอย่างเรียกว่าโอ้โหนะครับแป้นพิมพ์แทบ พังทีเดียว นะครับอ่ะเรามาดูคำว่า moomall เนี่ยมันคืออะไรทำไมมันเป็นกระแสซะเหลือเกินในตอนนี้นะครับ moomall เนี่ยจริงๆแล้วเป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ ซึ่ง มีการนิยามว่านะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ทุกคนสามารถโหลดมาใช้รับส่วนลดนะครับเป็นเขาเรียกว่าการช้อปปิ้งออนไลน์หรือห้างสรรพสินค้าออนไลน์นั่นเองนะครับสามารถโหลดมาช้อปปิ้งรับส่วนลดหรือเอามาแชร์เพื่อสร้างรายได้ นะฮะฉะนั้นวันนี้คนเลยสนใจในเรื่องแชร์สร้างรายได้นี่แหละครับว่ามันเป็นยังไงนะเอาและเป็น moomall เนี่ยนะเป็นอะไรของใครยังไงนะครับ moomall เป็นของคุณบุญชัยลิ่มอติบูลนั่นเองนะครับคุณบุญชัยเนี่ยนะฮะจบปริญญาตรีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะฮะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็จบปริญญาโทนะครับคณะบริหารธุรกิจสาขาการเงินมหาวิทยาลัยชิ่งหัวประเทศจีนที่เป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของเอเชียนั่นเองนะครับประสบการณ์นะฮะท่านเนี่ยทำตลาดธุรกิจออนไลน์ 24 Shopping ในเครือ CPALL ที่ประเทศจีนนะฮะบ้านเราก็รู้จักกันในนาม Catalog 7 นะฮะเป็นผู้เบิกตลาดสินค้าในจีนนะฮะในหมวดหมู่ของผลิตภัณฑ์ความงามภายใต้แบรนด์ Snail White หรือครีมหอยทากอันเลื่องลือนั่นเอง นะฮะเป็นที่ปรึกษาของสถานทูตไทยในประเทศจีนเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการในไทยนี่ครับคือ CEO ของ moomall คุณบุญชัย นะครับประสบการณ์แน่นอนนะแล้ววันนี้นะฮะmoomall เนี่ยมาในแพลตฟอร์มใหม่ก็คือเป็น Social E-Commerce นะฮะที่มันมีการผสมผสานระหว่างแพลตฟอร์มของ E-Commerce ก็คือการช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วๆไป นะครับ ที่เขาเรียกว่าอะไรแต่ก่อนเนี่ยเราต้องไปค้นหาในเว็บไซต์อินเทอร์เน็ตเพื่อจะซื้อของถูกไหมแต่ตอนนี้นะครับมันเป็นโซเชียลแล้วก็คือจะมีคนนะครับแชร์สินค้าแชร์อะไรมาให้เราเห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะครับผสมผสานกับ Network Marketing นะฮะเพราะเป็นแพลตฟอร์มที่ เรียกว่าการสร้างสมาชิกเพื่อแบ่งปันรายได้ในการช่วยขยายธุรกิจนะครับบวกกับโซเชียลมีเดียก็คือยุคนี้เป็นยุคโซเชียลนะใครที่มีโซเชียลแล้วสามารถสร้างรายได้ได้ถือว่าสุดยอดในยุคนี้ฉะนั้นวันนี้moomall ก็เลยเป็น Social E-Commerce นะซึ่งมันเป็นอะไรที่สอดคล้องกับคนยุคปัจจุบันมากๆนะครับ moomall มีต้นแบบมาจากประเทศจีนนะฮะก็คือเป็นเรียกเป็นบริษัท ที่ทำอีคอมเมิร์ซในจีนชื่อหยุนจีนะครับหยุนจีเนี่ยโหนะเรื่องราวของหยุนจีนะน่าตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเขาเปิดในปี 2015 เองนะครับแล้วในปี 2016 เนี่ยเติบโต 100% คือมียอดเป็น 8,000 ล้านนะครับแล้วถัดจากนั้นอีกปีเดียว 2017 นะฮะมียอดก้าวกระโดดถึง 42,000 กว่าล้านนะฮะเติบโต 400 กว่าเปอร์เซ็นต์ในปีเดียว นั่นมันเป็นแพลตฟอร์มที่สุดยอดมากๆนะครับและในปี 2018 นะฮะเติบโตขึ้นไปแสนล้านโตอีก100 กว่าเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นนี่คือแพลตฟอร์ม Social E-Commerce ที่มัน work มากๆนะครับ นะแล้วถ้าเป็น network ล่ะนะครับหยุนจีเนี่ยนะถ้าเราไปเทียบดูนะครับหยุนจีที่เกิดในปี 2015 เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าบริษัท network ที่เปิดมาแล้วเป็น 10 ปีเนี่ยนะครับเขาทำยอดกันไปไกลแล้วนะครับหยุนจีเพิ่งจะกำเนิดเกิดตัวขึ้นมานะ2016 นะครับหยุนจีเริ่มโผล่มาแล้วนะครับ 8,000 กว่าล้านนะครับ2017 หยุนจีเริ่มแซงนะครับบริษัท network บางบริษัทแล้วนะฮะจากแพลตฟอร์ม E-Commerce บวกกับโซเชียลนะครับแล้ว 2018 นี่หยุนจีเล่นไปเทียบ พี่ใหญ่เขาเลยเห็นไหมแสดงว่าอะไร แพลตฟอร์ม Social E-Commerce เนี่ยมันเป็นเขาเรียกรุ่งอรุณแห่งยุคนี้เลยที่คนนิยมใช้นิยมทำธุรกิจกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปที่คุณบุญชัยพูดนิดนึงว่า แพลตฟอร์มเนี่ยที่เขากำลังจะทำเนี่ยมันคืออะไร
แต่ว่ามันก็มีรูปแบบ Social E-Commerce อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ ผมคิดว่าน่าจะเกิดได้ที่เมืองไทย แล้วก็ตอนนี้จริงๆผมกำลังทำอยู่ด้วย
อืม ค่ะ
ครับก็คือเอารูปแบบของ MLM มาผสมกับ
อืม
e-commerce นะครับคือจริงๆแล้วเรามองภาพของ MLM ก่อนว่าปัญหาของ MLM คืออะไรนะครับทำไมคนรู้สึกยี้หรือว่าเอ้ยทำไมเพื่อนขาย MLM เพราะว่าขายตรงนี่แหละนะครับเพราะว่าสินค้าส่วนใหญ่ที่ขายใน
ตรง
MLM เนี่ยก็คือพวก สินค้าเพื่อสุขภาพนะฮะมาพูดเรื่องสินค้าสุขภาพก็คือพวกอาหารเสริมหรือว่าเครื่องสำอางนะครับซึ่งสินค้าเหล่านี้มันจะเป็นสินค้าที่กำไรสูง
ค่ะ อืม
margin สูงเขาก็จะมีเอาพวก กำไรเหล่านี้ไปแบ่งให้กับเครือข่ายได้นะครับมันก็เลยทำให้เรามีเพื่อนที่มาขายของที่เราไม่รู้จักแบรนด์นี้เลยนะครับแล้วเราก็ไม่ได้ต้องการจะอาหารเสริมเราไม่ได้อยากจะสุขภาพดีเพราะสุขภาพเราอาจจะดีอยู่แล้วแต่จริงๆมันอาจจะไม่ดีอันนั้นว่ากันอีกทีนึงนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราลองนึกภาพว่าถ้าเพื่อนคุณเนี่ยมาเสนอขายมาม่า แล้วบอกว่าถ้าเกิดคุณซื้อมาม่าเนี่ยต่อเดือนถ้าเกิดคุณ spending ในเนี้ยครบ 5,000 บาททุกเดือนเนี่ยคุณจะมีรายได้
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดคุณชวนเพื่อนเข้ามาเพิ่มด้วยนะครับเขาเอาสินค้าทั่วไปนี่แหละ
อืม อืม ค่ะ
ครับแล้วก็มาใช้ระบบของ MLM เนี่ยมาผสมกันเข้าไปนะครับ
อืม
แต่กี้นี้ผมมีพูดถึงแพลตฟอร์มนี้ที่เมืองจีนเขาเรียกว่าเขาชื่อว่าหยุนจี
อืม
ครับหยุนจีเนี่ย เกิดขึ้นเมื่อปี 2015 นะครับผมเคยไปกับท่านทูตเอกอัครราชทูตไทยที่ประจำที่ปักกิ่งเนี่ยนะครับไปเยี่ยมชมบริษัทนี้นะครับคือบริษัทนี้เกิดขึ้นตอนปี
ค่ะ
2015 แล้วปีที่แล้วเนี่ยยอดขายของเขาประมาณ 30,000 ล้านหยวน
อืม
ประมาณ 150,000 ล้านบาทมันโตเร็วมากนะครับแล้วเมื่อประมาณเดือนเมษาก็เพิ่ง
ค่ะ
IPO ที่ NASDAQ นะครับเขาใช้รูปแบบนี้แหละนะครับแล้วก็ทำให้มันประสบความสำเร็จเพราะว่าจริงๆทุกคนเนี่ย
อืม
อยากมีรายได้เสริมหมดแหละ
อืม
นะฮะแต่รายได้เสริมที่ว่าเราต้องไปหาของจาก AliExpress นะหาของจาก
ค่ะ
Alibaba แล้วต้องมานั่งสต็อกของ แล้วมีคนจะสั่งซื้อต้องมานั่งตอบ แล้วก็มานั่งแพ็คส่งไปรษณีย์ลำบากใช่ไหมฮะ
ค่ะ
วิธีนี้มันตอบโจทย์ก็คือเขาเซ็ตของมาให้คุณหมดแล้ว
อืม
นะคุณแค่เลือกเลือกเลือกแล้วก็ไปแชร์ให้เพื่อนที่คิดว่าเขาน่าจะซื้อของตัวนี้
อืม
แล้วคุณเองก็ซื้อด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เลยเป็นรูปแบบโมเดลที่ผมว่าน่าจะเกิดได้ที่เมืองจีน ก็คือ Social E-Commerce นี่แหละ
ค่ะ
Social E-Commerce จริงๆ หลักของเขาก็คือแต่ก่อนเนี้ยถ้าเกิดเป็น e-commerce ปกติก็คือ people find product
ค่ะ
นะครับแต่ว่า social e-commerce มันคือ product find people เพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยจะรู้จักเรามากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเขาจะแชร์สินค้าที่เราอยากจะได้ แล้วก็น่าจะมีโอกาสซื้อมากกว่า
ค่ะ
ครับมันก็เลยกลายเป็น product มา find people
อา
ครับ
เป็นไงฮะฟังจากคุณชัยแล้วนะฮะ ตื่นเต้นไหมฮะเรามาดูต่อนะครับพันธกิจของ ของ moomall นะครับก็คือเป็นผู้ให้บริการคัดสรรสินค้าและบริการโดยมุ่งเน้นที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่อยากทำธุรกิจ E-Commerce นะครับสามารถทำธุรกิจได้อย่างง่ายดายนะครับรวมถึงความมุ่งมั่นเนี่ยเราจะไม่หยุดพัฒนานะครับเราจะเติบโตองค์กรเราจะเติบโตเป็นคู่ค้ากันอย่างยั่งยืน เห็นไหม นะครับทีนี้ตลาดในจีนเนี่ยเขาเพิ่งเติบโตไปแค่ 35% แต่ในไทยเนี่ยใหม่กิ๊กเลย นะครับเติบโตแค่ 3% เองไม่ว่าจะเป็น2เจ้ายักษ์ใหญ่ที่เราคุ้นอยู่นะครับ ตัว L ด้าด้าอะไรเนี่ยแล้วก็ตัว SPP เนี่ยก็มีอยู่แค่2ค่ายซึ่งทั้ง2ค่ายเนี่ยนะเขามีแค่ขายของนะครับเขาไม่ได้มีแบบที่moomallกำลังจะทำนะครับและที่moomallจะทำคืออะไรครับ นอกจากนะฮะจะมีสินค้าที่ขายแล้วสุขภาพความงามสินค้าแม่และเด็กอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับอุปโภคบริโภคมีอยู่แล้วแต่ที่moomallจะมีมากกว่าเขาก็คือบริการเราสามารถเข้าไปกินข้าวนะครับแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันจ่ายเงินได้นะครับไปสปาไปนวดไปล้างรถไปห้องพักโรงแรมเดินทาง นะครับการศึกษาจ่ายค่าเล่าเรียนผ่านแอปพลิเคชันซื้อประกันผ่านแอปพลิเคชันนะครับการจ่ายบิล credit card ต่างๆเยอะแยะมากมายโอ้ย เอาเป็นว่าวันนี้นะครับ moomallจะเปิดตัวพร้อมกับสินค้าและบริการที่ครบวงจรครบทุก sector เลย นะครับตรงนี้แหละถือว่าเป็นอะไรที่โอ้โหสุดยอดมากๆที่ เป็นแอปพลิเคชันของคนไทยด้วยแล้วก็สามารถให้คนไทยเนี่ยเข้ามาสร้างรายได้จากแอปพลิเคชันนี้ด้วย นะครับ ร้านค้าที่ฟังแล้วอยากเข้าร่วมนะครับทำยังไงไม่ต้องทำยังไงนะครับไม่มีค่าบริการเปิดร้านไม่มีค่าวางสินค้าไม่มีค่าธรรมเนียมใดทั้งสิ้นไม่มีค่าคอมมิชชั่นท่านไม่ต้องจ้างเซลล์มาวิ่งงานนะครับท่านสามารถติดต่อเข้ามาดีลกับmoomallเพื่อเอาสินค้ามาวางไว้ในแอปพลิเคชันได้เลยฟรีนะครับสนใจยังไงเดี๋ยวค่อยหลังไมค์กันอีกทีหนึ่งตรงนั้นนะครับอ่ะ นะ ในหลักการนะครับ ถ้าท่านจะทำธุรกิจเนี่ยท่านต้องมีค่าการตลาดท่านอยู่แล้ว ไม่ว่าจะการเปิดร้านเช่าร้านทำสื่อสิ่งพิมพ์จ้างโฆษณาก็ว่ากันไปนะครับแต่งบตรงนี้นะครับ moomall จะเอามาให้กับ pacer pacer คือใครครับ pacer คือคนที่เป็นสมาชิกอยู่ในแอปพลิเคชันที่สนใจนะครับสนใจจะรับรายได้จากการแชร์แอปพลิเคชัน แชร์สินค้ารีวิวสินค้าไปให้ผู้คนเขาเห็นแล้วก็สมัครซื้อสินค้าหรือใช้บริการต่อจากเราอีกทีนึงก็จะสามารถรับรายได้นะครับ moomall ก็จะแบ่งปันในเรื่องของ margin ต่างๆเนี่ยมาให้กับ pacer พวกนี้นะเห็นไหม ง่ายๆไม่ยากอะไรเลยในหลักการนะครับ สินค้าที่เขาร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็น Microsoft Xiaomi Apple Huawei Oppo มาหมดแล้วนะครับ Samsung Foodland นะครับไปซื้อปลาซื้อหมูก็สามารถสร้างรายได้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าฮัทไปนั่งกินจ่ายแอปพลิเคชันผ่านแอปพลิเคชันได้ส่วนลดหรือเชิญคนไปกินพิซซ่าฮัทผ่านแอปพลิเคชันผ่านลิงก์ของเราท่านก็รับรายได้เห็นไหมครับทุกอย่างมันง่ายไปหมดนะรวมถึงโอ้โหอีกหลายแบรนด์ดังที่กำลังจะเข้าร่วมนะครับเขามากันเกือบหมดแล้วนะเหลือแต่ท่านนี่แหละนะครับถ้าวันนี้ท่านเห็นคลิปก็ต้องรีบแล้วนะฮะเพราะว่าอะไรครับขึ้นมาขายของบนแอปฟรีครับ นะยังไงก็รีบติดต่อนะครับนะคนที่แชร์คลิปนี้คุณนะ นี่คือหน้าตาแอปพลิเคชันที่กำลังจะเปิดตัวนะครับเร็วๆนี้ยังไม่ตอนนี้นะครับน่าจะในช่วงกุมภาพันธ์63นี่แหละ นะครับ ง่าย แล้วการทำธุรกิจไม่ได้ยากอะไรเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับวันนี้ถ้าท่านเห็นว่า moomall น่าสนใจและไม่ว่าจะเอาของมาขายก็ดีหรือจะมาเป็น pacer นะครับเป็นนักธุรกิจก็ดีก็สามารถติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้คุณได้เลยนะฮะและผมโค้ชกวินนะฮะเดี๋ยวเราช่วยกันทำงานช่วยกันขยายธุรกิจไปด้วยกันนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่moomall ทีมโค้ชกวินครับ สวัสดีครับ